สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มิลาพาเพลินนะครับ จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่บางแสนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็มาแวะกันที่ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ พาน้องมิลาก็มาระบายสีกันก่อนนะครับ นี่ระบายรูปอะไรคะ
แอเรียล
เรียกผมแดงเลยเหรอคะ
ใช่
นี่คือฝีมือลูกสาวเหรอคะ <laughs> ก่อนที่จะให้พ่อระบายเพิ่มเหรอคะ เออก็ อ๋อให้พ่อตกแต่งเพิ่มเหรอคะ โอเคค่ะ <laughs> นี่คือฝีมือลูกสาวนะครับ ก่อนที่จะให้พ่อ มาระบายเพิ่มนะครับ <laughs> นี่ครับ สำหรับ ริมอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ช่วงวันหยุดนี้ก็จะมีรถมาขายของกันเยอะนะครับ ทั้งร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเยอะแยะนะครับ มี จุดให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาแวะ ชมแวะชิมกันได้นะครับผม วันนี้เราก็มาแวะชิมนะครับ กาแฟนะครับ เป็นมอคค่าพอตนะครับ นี่ครับ กาแฟสดดริปนี่มีที่ให้นั่งเล่นด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สั่งเป็น อเมริกาโน่ส้มไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วนะครับ รสชาติดีบรรยากาศสวย โอเคครับ แวะมาชมมาชิมกันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินทางมาที่ หาดบางแสนนะครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับ ก็ บรรยากาศก็โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไป หาของกินกันต่อนะครับ นี่ครับที่ ตลาดปาร์คอินนะครับผมบางแสนนะครับ ของกินเยอะนะครับ มีที่ให้นั่งกินนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีเราก็ชอบมากเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี่น่าจะมีดนตรีด้วยนะครับ พวกเราก็แวะมาหา เจ๊สองด้วยนะครับ เจ๊สอง Channel นะครับ พอดีไม่ได้เอา ไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยนะครับ ก็เลยไม่มีคลิปให้ดูนี่ครับ บรรยากาศที่ตลาดนะครับ ของกินก็เยอะนะครับผม สามารถแวะมาหาซื้อของกินได้นะครับ
Two, one, two, one, two. Check one.
เอาน้ำอะไรคะ
น้ำมันลำไย
ลำไย ได้อะไรกินคะ
กินฮอทดอก
นี่ท่านดอก อันนี้อะไรของใครคะเนี่ย
ของหนูเองค่ะ
โดนัทเหรอ ว้าย
ชิ้นจิ๋ว
เป็นจิ๋วสามชิ้นยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็เป็น บาร์บีคิว ไม่กินอะไรลูกชิ้น นี่ครับเพื่อน ครับผมหลังจากที่เรา หาของกินเรียบร้อยนะครับ ก็แวะเข้ามาหา เพื่อนๆนะครับ ที่หาดลับ บางแสนนะครับ นี่ครับเป็นจุดจอดนอนนะครับ เป็นหาดลับๆอีกหาดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสายแคมป์นิยมมาแคมปิ้งกันนะครับ นี่ครับ บางคนก็เรียกหาดพุทราเนี่ยมีต้นพุทราต้นหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาแคมป์ไปกับพี่ๆนะครับ กลุ่มบินไปแคมป์ไปนะครับ วันนี้ ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับ มีพี่ๆเขาเล่นร่มบินให้ดูนะครับ ก็ สนุกชิวๆไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบมีล้อนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ ลงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอ ช่วงเช้าๆนะครับ ของอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็ ไปแวะกันที่หาดวอนนภานะครับ ไป อาบน้ำนะครับผมเพราะว่าตรงหาดลับจะไม่มีห้องน้ำนะครับ นี่เราก็จะมา อาบน้ำเสร็จนั่งชมวิวจิบกาแฟกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆ บางทีนะครับความสุขเราก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาอะไรมากมายนะครับ นี่ครับนั่งจิบกาแฟนั่งมองลูกสาวเล่นอยู่บนชายหาดนี่ก็เป็น ความสุขมากแล้วครับ เห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ แวะบางแสนกันได้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับผมทริปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆกลุ่มบินไปแคมป์ไปนะครับ ที่มา เล่นลมบินให้เราได้ดูนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามมิราพาเพลินกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ